มาค่ะกินน้ำยาขาไก่กันค่ะ น้ำยาขาไก่น้ำยาป่านะคะ น้ำยาปลากระป๋องค่ะ สวัสดีค่ะ ลงมือกันเลยค่ะชวนมากินน้ำยาป่าขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องนะคะ ขาไก่ด้วยใส่ขาไก่ด้วยนะคะ กินกันเลยค่ะเพื่อนๆมาจัดไป ชาติแซ่บมาก <laughs> เพื่อไม่การเสียเวลากินเลยเนาะ อย่า พี่ลี่พี่ไรเนาะกินเลย <laughs> กินเลยจ้ะ ผักหน่อย อย่าน่าลุยไม่เกรงใจแล้วนะ กินตามสไตล์ของยายนัทแล้วนะ ขาไก่ไว้ลุยที่หลัง ขอลุยขาไก่ ขนมจีนอิ่มแล้ว ยายนัทต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนคนไหนที่เข้ามาดู ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ยายนัทด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ